ตอนนี้พ่ออยู่ในรถนะครับ เมต้ายังไม่เห็นพ่อนะครับ อ่าเดี๋ยวดูกระจกลงก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเร็วอีหลา
จุ๊บจุ๊บ นี
โอ้
่ จุ๊บจุ๊บ ขนมค่ะ เอาไปถุงนึงเออเอาไปให้แม่ไปเอาถือไป อืม เอาไปให้แม่เอาไปให้แม่ ค่ะไป โอ้
เร็วแม่อยู่ แม่อยู่พูนอยู่พูน
<laughs>
โอ้โหโอ้ โหจะหลุดมือ
ระวังล้ม เรียกแม่เร็ว แม่
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เมตายังพูดไม่ได้นะครับเพราะว่า เพิ่งหายจากหวัด หวัดตัวใหญ่ด้วย อืม
ขอบคุณค่ะซื้อมาเยอะเลยซื้อมาเยอะจังเลย
ค่ะ นี่จบภารกิจค่ะ